ผมตีตัวเองว่าเป็นนักดนตรีมากกว่าตีตัวเองเป็นศิลปิน เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เราอยากทำงานอยู่ตลอด เพราะมันเป็นนักดนตรี ถ้าใครจะบอกว่าโอ้พี่พี่ไม่หมดภาพนั้นไปแล้วอะไรไหมบอกเปล่าผมก็ไม่มีภาพนั้นอยู่แล้วว่าผมเป็นนักดนตรี ผมชอบทำงาน ผมชอบทำดนตรี
Playlist of Life episode นี้ครับ เราจะมาพูดคุยกับศิลปินที่เรียกว่าเป็น iconic ของเพลงร็อก
สวัสดีครับ ผมปูแบล็คเฮดครับ
พี่ปูสวัสดีครับ
เฮ้ย
อ่านี่แหละครับศิลปินที่จะมาเล่าเรื่อง
สวัสดีครับ
playlist ในชีวิตของเขา
ครับ
แต่ว่าก่อนอื่นทำไมพี่ปูถึงนัดมาร้านนี้ อืม
ที่บ้านเป็นคนชอบต้นไม้
เออเออครับ
คุณแม่หรือว่าพี่ชายทุกๆคนจะชอบบรรยากาศต้นไม้มากๆอีกอย่างหนึ่งข้างหน้าเป็นสวนอังกฤษครับ
อืมอืมอืม
ในเป็นรูปแบบอังกฤษ
อ่า อ่า
อาหารที่นี่
อืม
อร่อยมากด้วย
เดี๋ยวเราสั่งอาหารสั่งกาแฟกันแล้วเดี๋ยววันนี้จะได้คุยเรื่องเพลงของพี่ปู
ใช่ครับ
แต่ว่าไม่ได้เป็นเพลง
ครับ
Blackhead นะ ซึ่งเป็นเพลงที่เรียกว่าอยู่ในชีวิตของพี่ปู
ครับ
แล้วก็คิดว่าวันนี้น่าจะได้รู้อะไร
ใช่ ครับ
ที่ไม่เคยรู้ไม่เคยฟังพี่ปูพูดที่ไหนมาก่อนแน่ๆ
ครับผม
พี่ปูตอนเด็กๆชีวิตเป็นยังไงเกี่ยวข้องกับดนตรียังไงบ้างครับถ้าเอาเอาในช่วงเวลานั้นเด็กๆเลยที่บ้านมีใครเล่นดนตรีไหมครับ
ไม่มีครับ แต่ว่า
ไม่ได้เป็นครอบครัวนักดนตรีเลย
ไม่ได้นะ เป็นเหมือนเด็กๆอ่ะ มันมันไม่มีอะไรเล่นเลยนะฮะมันไม่มีเกม
อืม
ไม่มีโทรศัพท์มือถือ ไม่มีอะไร
ครับ
เพราะฉะนั้นกิจกรรมที่จะทำได้ก็คือกิจกรรมที่ทำร่วมกับคนอื่น
อืมอืมอืม
มันก็จะมีกิจกรรมกีฬาดนตรี
อืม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 
ดนตรีในช่วงนั้นผมก็ดนตรีไทยก่อนอันดับแรก อะไรก็ได้ที่ได้ทำเป็นกิจกรรมเตะบอลด้วยเล่นดนตรีไทยด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืมครับ อ่า ครับ อ๋อเดี๋ยวจะมาคุยเรื่อง playlist เพลงที่เรียกว่าอยู่ในช่วงเวลาช่วงวัยแต่ละช่วงที่แบบว่าพูดอย่างนี้ได้พี่หล่อหลอมให้มาเป็นพี่ปูทุกวันนี้
ใช่ เพราะว่าทุกๆเพลงมันถือว่าเป็นไดอารี่เราเหมือนกัน
อืม ครับอืม
ในในช่วงเวลานั้นๆด้วยว่าช่วงนั้นฟังเพลงอะไร
ครับ ครับ
และช่วงนั้นได้อิทธิพลจากใครเป็นหลักอะไรเงี้ย
อ่า โอเคเรามาเริ่มกันเลยกับเพลงแรก For the Good Time Perry Como เพลงนี้เป็นยังไงครับพี่ปู
เป็นจริงๆเป็นศิลปินโปรดของคุณพ่อคุณแม่
อืม
แล้วเพลงนี้ในวัยเด็กเนี่ย
ครับ
เราก็จะได้ยินทุกเช้า
อืมอืมอืม
นึกออกไหมก่อนที่เราจะไปไปเรียน
ครับ
พ่อขับรถไปส่งที่โรงเรียน เพลงนี้จะอยู่ในวิทยุ จะอยู่ในคาสเซ็ตพ่อก็จะเปิดคาสเซ็ตเพลงนี้ประจำมาถึงบ้านพ่อจะเปิดแผ่นเสียงไวนิลที่บ้านก็เป็นศิลปินคนนี้เพอร์รี่โคโมเพลงเพลงนี้มันก็จะวนเวียนอยู่ในหัว
อืม อืมอืม อืมอืม
Don't look so sad. I know it's over.
มันเหมือนกับว่าเราอ่ะได้ยินได้ฟังเพลงจากพ่อแม่เรานี่แหละจนเราก็ถูกหล่อหลอมให้เป็นคนที่ชอบฟังเพลง
แสดงว่าได้ความเป็น music lover มาตั้งแต่คุณแม่แล้วก็คุณพ่อเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่จริงๆมีอีกหลายๆศิลปินแต่อันนี้มันจะโดดเด่นที่สุดเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ชอบร้อง
อืม เออ
Our life together Is so precious.
Starting Over ของจอห์นเลนนอนนะครับในชุด
ใช่
Double Fantasy เป็นเทปม้วนแรกที่เพลงเพลงสากลที่เก็บตังค์ซื้อ
ครับ
หลังจากเล่นดนตรีไทยและเล่นบอลนี่แหละครับพ่อกับแม่ไปทำธุรกิจทำคอร์ตเทนนิสเราก็เลยต้องเป็นเด็กเก็บลูกเทนนิสและเป็นน็อกเกอร์ไปด้วย
อืมอืม อืม หมายถึงว่าทำงานไปด้วยได้ตังค์ก้อนแรกเอามาซื้อ
แล้วต่างก็ไปซื้อแล้วก็อันแรกเลยที่ประทับใจมากๆมันก็เลยกลายเป็นเนี่ยครับจอห์นเลนนอนกับ
อืมอืม
Double Fantasy ที่เขาทำร่วมกับโยโกโอโนะ
ครับ สมัยก่อนเนี่ยพี่การฟังเพลงโหอย่างแบบจอห์นเลนนอนที่คุยกันมา
ครับ
อย่างยุคผมอ่ะมันยังมี เอ็ม ที วี ละมี Channel V แล้วเรานั่งรออยู่หน้าจอแต่ยุคนั้นน่ะฟังจากไหนอะพี่
อ่าอ่าอ่าครับครับ ใช่ ต้องฟังจากเทปที่บังเอิญได้ยินจากคนอื่นเปิดเท่านั้นนะฮะ
อืม
เพราะวิทยุเองเนี่ยยังยากเลย
อืมอืมอืมใช่ไหมครับ
วิทยุในรถอ่ะ
เออ
เออถ้าไม่ติดถ้าติดรถมาก็ต้องเป็นรถที่แบบโอ้ยต้องเจ๋งหน่อยอ่ะอะไร
เออ เออ เออ
พอเริ่มเข้ามัธยม
ครับอืม
เราก็มีเป้าหมายแล้วว่าเอออยากจะทำอยากเล่นดนตรีอ่ะไม่ใช่แบบแอลืสาวหน้าห้องอย่างเดียวใช่ไหม
อ ม เออเออเออมันต้องเริ่มจากตรงนั้นทุกคนนะ
เออมาเริ่มเริ่มจากนั้น
<laughs> ตรงนั้นทุกคน
แต่พอมีมี community เพื่อนๆเล่นด้วยเพื่อนๆเล่นไอ้คนนี้ก็เล่นกีตาร์คนนี้ก็เป็นนักร้องได้คนนี้เราก็เลยอยากทำวงก็เริ่มเล่นด้วยกันร้องกันไปแล้วเออเราก็พอจะประกวดได้
ครับอืม อืม อืมอืม
ก็เลย ไปลงประกวดหนึ่งในเพลงที่ใช้ประกวดก็คือเพลง Susan Jones
Oh, Susan Jones, you had to break my heart.
เพลงเพลงนี้เป็นเพลงที่ใหม่มากในตอนนั้นพี่เบิร์ดกับพี่ฮาร์ทยังไม่เข้าเมืองไทย
อืม
ยังไม่ได้มีอัลบั้มเลย
ครับ
ผมอัดเสียงจากที่เขาให้สัมภาษณ์ในวิทยุคลื่นหนึ่ง
อ่า
แล้วผมก็อัดทั้งเพลงเนี่ย
เออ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 
แล้วมาแกะ แกะทั้งเนื้อแกะทั้ง
แกะด้วยหูตัวเองไม่ได้มีนี่เลยใช่ไหมพี่เออ
ทับ picking ใช่ใช่ แล้วก็ไปประกวด เคยเล่าให้เขาฟังแล้วบอกว่าพี่ฮาร์ทรู้ไหมเพลงนี้มันทำให้ผมชนะเลิศในการประกวด
เออ อืม เออ
โฟล์กซองที่โรงเรียน
ครับ
โดยที่เขาไม่รู้หรอกว่าเป็นเพลงพี่เบิร์ดพี่ฮาร์ทเขาเรียกว่าผมแต่งเอง
อืม อืมขโมย <laughs> แล้วพี่เขาว่าไงครับ
ขโมยไปเล่น อาจารย์เลยว่าหูมันแต่งเพลงดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงๆประกวดสองวงนะไอ้ซูซานโจนอ่ะก็คือ
ครับ
เล่นคนเดียวซูซานโจน
อ๋อที่บอกประกวดนี่คือคนเดียวด้วยเล่นเองร้องเอง
คนเดียว เล่นเองร้องเอง
โหสุดยอด
เพื่อนเหมือนไม่สบาย
อืม
ผมเลยต้องขึ้นไปเล่นคนเดียวใช่
เลยทำให้ต้องเล่นคนเดียวร้องคนเดียว
เล่นคนเดียวแล้วก็เลยชนะ
เออเออ
อ่าฮะ
Just a song before I go.
อ่า Just a Song Before I Go ของ Crosby, Stills, Nash and Young เนี่ยก็คือเป็นแบบวงที่เตรียมมาอย่างดี
อืม ครับ อืม
ว่าต้องมีประสานมีโซโล่มีอย่างนู้นมีอย่างนี้อ่า
อ่าเออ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 มันเริ่มเห็นมิติของดนตรีมากขึ้นใช่ไหมครับพี่ปูเออ
ใช่ครับจากที่เล่นคนเดียว Susan Jones มาพอมามานี้มัน
เออ ครับอืม
เป็นวงละ
อืม
แล้วต่อมามันก็เลยอยากที่ทำเป็นวงขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว อืม ขึ้นไปอีก อีกหนึ่งเพลงที่คุ้นหู Every Time You Go Away วิธีการร้องของเขามันมันมันมีความร็อกอยู่นะ
ใช่ใช่ เสียงจะคล้ายๆไบรอันอดัมอะไรเงี้ยแต่ดนตรีเขาคือดนตรีในยุคยุคนี้ที่เขาฮิตฮิตกันอยู่กับแปดสิบดนตรีแปดสิบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม ครับ อ่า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 
Every time you go away.
เหมือน synth-pop ยุคนี้นะแต่ว่าแต่จริงๆแล้วโอ้โหยาวนานมากใครไม่รู้จักเพลงนี้ในยุคนั้นนี่ประหลาดมาก
ใช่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  ครับ อืม
ยุคนี้คนตั้งใจที่จะทำ sound ให้เหมือนยุคแปดสิบใช่ไหมมันก็จะเป็นอย่างอย่างอย่างนั้นเลยอ่ะคือบรรยากาศมันก็จะใช่มาก
อืม อืม ชวนคุยเลยดีกว่าพี่ปูว่ามันเป็นยังไงเหตุผลแบบทำไมมันถึงวนกลับมา
พี่ว่ามันไปสุดแล้วอ่ะมันก็ต้องวนกลับมาที่เดิม
อืม อืมอืมอืม
สมมติทำเพลงใช่ไหมมันจะมี plug-in plug-in ในโปรแกรมทำเพลง
ครับ อืม
พอมันสุดแล้วเนี่ยแต่ก่อนก็จะเป็นทำเสียงกลองให้เป็นเสียงกลองไฟฟ้า
อืมอืมอืม
จนวันหนึ่ง ทำเสียงกลองไฟฟ้ายังไงให้เหมือนเสียงกลองจริง มันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยมันก็
เออ เออเออ
เอาจริงๆเรางงมากนะ
เออ
ผมทำเพลงโฆษณาด้วยแล้วผมก็แบบก็จะจะได้ยินได้ยินลูกค้าลูกค้าอยากได้
อืมอืม
sound แบบนี้ลูกค้าอยากได้
อืม
sound แบบนี้
อืมพี่ปูทำเพลงโฆษณาด้วยเหรอผมเพิ่งรู้
ทำครับพี่ทำแต่ก่อนเปิดบริษัทชื่อมันดินี่ครับ
เออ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 
อ่า งานผิวงานผมงานอะไรทุกอย่าง
แต่ไม่ค่อยพูดถึง
กระทิงดงกระทิงแดงไม่ครับ
เออใช่ป่ะ
เป็นงานที่ทำอยู่ที่บ้านแล้วก็
เออเออ
อ่าลูกค้าก็เข้าไปที่บ้านไปอะไรเงี้ยตอนนี้เริ่มมาทำใหม่ละ
อืม เออเออ
ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มกลับมาทำ
เพราะว่าจริงๆมันเป็นเงินที่แบบเยอะเนาะใช่ไหมติดต่อเข้ามาได้นะครับพี่ปูเปิดรับแล้ว <laughs> ตอนนี้ว่างพร้อมไป
มันดีที่สุดแล้วอ่ะ เอ อ
present ด้วย
เข้ามาทีเข้ามาทีที
กลับมาที่ playlist ของเราครับพี่ปูเพลงต่อไปอันนี้โอ้โหด้วยรักและผูกพันพี่เบิร์ดธงชัย
อันนี้น่าจะเป็นเพลงแรกที่เดินออกมาจากหน้าเอ้ยหลังม่านแล้วขึ้นมาร้องอ่ะ
อืมอืม
หากเราต้องจากกัน
เป็นประสบการณ์แรกของการขึ้นเวทีโดยมีเพื่อนจำนวนทั้งโรงเรียน มานั่งดู
เออเออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมฟังแล้วคงตื่นเต้นน่าดูอยู่หลังม่าน
มันก็จะเป็น โอ้โหสั่น สั่นของแท้
เออทำไมอ่ะพี่เพราะมันเป็นเพลงไทยหรือเป็นแนวที่เราไม่ถนัดเพราะว่าก็ผ่านประสบการณ์มาแล้วนี่เออ
มันสั่นคน เออยิ่งคนรู้จักมานั่งอยู่ข้างหน้านี่ยิ่งแบบ
เออ
มันมันไม่ได้มีความ
ร้องเพลงให้เพื่อนดู
เออมันไม่ใช่มีความพาวนะมัน
อืม
บางทีในช่วงเวลาที่มันใกล้เคียงกันมันอายนะ
เออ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 
เออ เฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยอายเออ
เออเพื่อนแซวอืมอืม ผมกำลังนึกภาพแบบว่าพี่ปูเป็น
เออ
pop icon ไว้อะไรเงี้ยแบบมันมาทรงนี้แล้วมัน
ฮะ
transform มาอยู่ดีๆมาพลิกเป็น
ฮะ
Blue Planet ได้ไงนี่โอ้โห
ตอนนั้นก็พี่ก็ทำร้านที่สวนจตุจักรบ้างนะครับ
อืม
มีเพื่อนขายพวกเสื้อผ้าเกงยีนสมัยก่อนห้าศูนย์หนึ่งอะไรพวกนี้
อ่าอ่า ครับอืม
เราก็มีเพื่อนที่ขายร้านเหล้าเราก็ไปช่วยเขาขายพอตกดึกเราก็จะไปหลังสวนสารสิน
อืม อืม
ร้านที่หลังสวนก็จะมีเยอะแยะมากเป็นร้านแต่ละสไตล์นะครับบาซูก้าก็จะเป็นแจ๊ส
อืม ครับ อืมอืม
บลูส์บาร์อันนี้ที่พี่ไปเที่ยวประจำก็จะเป็นทางที่เป็น
อืมอืม อืม
นักดนตรีกับพวกครีเอทีฟแล้วเราก็เป็นเพื่อนกับดีเจที่นั่น
อืมอืม
ก็นั่งร้องเพลงขอเพลงร้องเพลงขอเพลงร้องเพลงขอเพลง
ครับเออ
จนไปเจอพี่ชักกี้ที่ก็เป็น
อืม
มือกีตาร์ประจำวง Blue Planet
ครับอืม
เขาว่าไอ้นี่มันใครวะมันนั่งร้องเพลงอยู่ได้ทุกวี่ทุกวัน
<laughs> เออ
เขาเลยมึงไปอยู่ค่ายพี่ดีกว่า
เออ
พี่กำลังจะทำค่ายพอดี
เออเออ
ก็เลยโอเคกับเขา
เออตอนนั้นชอบร็อกหรือว่ามันมันยังไงพี่
ฟังละฟังเพลงร็อกอยู่แล้วใช
ฟังร็อกอยู่แล้วอ๋อ่ไอไอที่ไปนั่งร้องที่ร้านก็คือร้องเพลง
ก็เป็นพวกอิงวี่ฮะอิงวี่เจมัม้ใช่ครับ
โอ อืมอืมอืมคือเห็นทรง
ใช่เขาเห็นทรงแหกปากมากโจลีนเทอร์เนอร์ใช่ครับอะไรเงี้ย
เออ เออเออมันมีสมัยก่อนมีอย่างนั้นด้วยเหรอพี่ผมไม่เคยเจอร้านนะ
เป็นเป็นไวนิลครับเป็นแผ่นเสียง
แล้วเราก็ร้องออกไมค์หรือเราร้องเฉยๆที่โต๊ะกินเหล้า
ร้องเฉยๆบนโต๊ะครับเพราะว่าตรงนี้
เออ
สมมติบูธดีเจอยู่ตรงนี้เราก็เนี่ยมีบาร์เราก็นั่งกินของเรา
เออ เออเออเราก็ร้องของเราไป
แล้วกินกับดีเจ ร้องของเราไป
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
พี่แจ็คกี้เขาก็นั่งอยู่ตรงนี้
เอ
<laughs> เออ
อจนได้ดีอ่ะจนแบบเนี้ยเรียกไปร้อง
ใช่ เมาด้วยล่ะไม่รู้
เออ อยู่ในยุคนั้นบรรยากาศพอทำงานจริงอ่ะ
ทำงานจริงมันเหนื่อยนะมันยากมากเพราะว่า record ในช่วงเวลานั้นมันเป็นอนาล็อก
เออ อืมอืม
มันเป็นเทป reel ครับเทปยี่สิบสี่ track
เออ
มันไม่มีแบบดิจิตอลที่เห็นภาพเอามาแปะมาแปะ
อืมอืม อืม
copy paste copy paste ไม่มี
อืมอืมอืม
ร้องทีก็หกชั่วโมงต่อหนึ่งเพลงอะไรเงี้ย้
โอ ในยุคนี้ครับพี่ปูที่ฮิปฮอปครองเมืองแต่มันมียุคหนึ่งใช่ไหมพี่เฮฟวี่
ครับ ครับ เฮฟวี่
ครองเมืองไทยมันเป็นยังไงพี่ปูบรรยากาศแบบกางเกงหนังกันหมดเลยไหมอยากรู้
โอ้ยกางเกงขาลีบมีมีทั้งหนังและลูกฟูกนะ
เออ อืม
บูทนี่แบบหลากสีมาก
เออ
เสื้อหรือลูกฟูกนี่ก็หลากสี
อืมอืมอืม
ผมก็ hairband
มันจะกลับมาไหมพี่ปูไอ้เทรนแบบเนี้ย
มันหวังมันหลายสิบปีเหมือนกันแล้ว
<laughs> เกินสิบปีแล้วมันไม่กลับมาสักทีนะ
ว่า ว่าเออมันไม่กลับมาผมว่ามันไปไหนแล้วก็ไม่รู้อะตอนนี้แต่ว่า
เออ เออเออเออ
ร็อกเองตอนนี้มันยังเงียบเลยนะ
อืมเออ
แต่ก็ได้แต่หวังอะนะ
ทำไมอ่ะพี่ในฐานะที่แบบมันเคยเป็นสิ่งที่แบบทุกคนฟังนะ
คือ พอความเป็นร็อกมันไปผสม
อืม
อยู่กับทุกๆที่ร็อกเดิมๆมันก็เลยดูโบราณ
อ
พี่ว่านะ
ืมอืมอืมอืม
ตอนนี้มันไปถึงไหนถึงไหนที่มันเป็น sound
อืมอืมอืมเออ
ใหม่ๆกันหมดแล้ว
เอาละครับมาจากเมื่อกี้ที่พูดถึง Blue Planet หลังจากนั้นชีวิตไปยังไงต่อครับพี่ปู
ครับ ตอนนั้นพี่อะระหกระเหินไปอยู่ที่พัทยาเล่นดนตรีอยู่ที่พัทยาอยู่ที่บาร์ซาลูน
อืมอืม
บาร์นี้ก็จะเป็นที่กำเนิดของป๋าแหลม
อืม
ของพี่โป่งของหลายๆคนที่เป็น
เออ
ชาวร็อก
มันคือยุคนี้ป่ะที่แบบทหาร จี ไอ มาลงพัทยาแล้วก็เราก็เล่นแบบ
ใช่ใช่ ใช่ครับยู เอส Navy ลงที่พัทยาเป็นเรือรบใหญ่ๆใช่
อย่างนั้นเลยเหรอพี่ พี่ปูได้เห็นแบบนั้น
ใช่ต้องเล่นสองรอบรอบแรกเล่นสิบโมงสิบโมงเช้าลง
เออ เออ สิบโมงเช้า
สิบโมงเช้า
เออ
อีกรอบนึงเล่นสามทุ่ม
เออสิบโมงเช้าเขาก็ดื่ม
เขาไม่นอนกันครับ
เอออ๋อ
เพราะเขานานๆเขาได้ขึ้นฝั่งสิบโมงเช้าพี่ต้องตื่นขึ้นมาร้องเพลง Led Zeppelin อ่ะ
<laughs> ซึ่งสูงมาก
โอ้โหรู้สึกว่าเราพูดตายแล้วแต่
ซึ่งสูงมาก เออ
มันเมากันหมดแหละ
เอออ๋อเอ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 ออย่างตอนนั้นถ้ามุมใน
เราก็แบบใส่เต็มเหนียว เออ
part การร้องเพลงหรือการเล่นดนตรีก็เหมือนแบบเป็นการฝึกฝน
ใช
ของเราเลยไหมพี่ยุคนั้น
มันสนุกเลยอ่ะ
เออ
มันเห็นจริงอ่ะว่าแบบเก้าองเก้าอี้ที่วางอยู่ไม่ก็โอ้โหโยนแล้วก็โยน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 อะไรกันเนี่ยเฮ้ยมันไม่ไม่เหมือนไม่ใช่ในหนังนะ
ครับ เออ เออเออเออ อืมอืม
มันคือเรื่องจริง
ปฏิกิริยารุนแรงรุนแรงจนเอาไม่อยู่
ปฏิกิริยายูเรเนียมจึงควรจะเป็นเพลงในความทรงจำของพี่ปูอย่างเดียว
ครับ อ่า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 
แต่ว่ามันเป็นเพลงความทรงจำของผมด้วยเพราะว่าเป็นเพลงที่ผมรู้จักแล้วมันก็อยู่ในหัวมาเรื่อยๆเวลามีคนมาพูดถึงปฏิกิริยาเนี่ย
อ่า
ผมก็จะคิดถึงปฏิกิริยารุนแรงรุนแรงจนเราไม่อยู่อะไรเงี้ยไม่เคยนึกเลยว่าเป็นเพลงของใครไม่เคยนึกเลยว่าเป็นเพลงของพี่ปูกี่ปีแล้วนะครับพี่พี่ปู
อ่า โอ้ยสามสิบนะ
สามสิบสามสิบปีถ้าตอนนั้นผมก็ประมาณหกเจ็ดขวบอ่ะ
เออ อ่ะ
อ่าไม่รู้ว่าเพลงนี้เรียกว่าอะไรไม่รู้ว่าแนวดนตรีนี้เรียกว่าอะไรด้วยซ้ำอืม
อ่าฮะ ครับ ยูเรเนียมเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือน J-Rock อะครับ
อ่ามีความ ballad อะไรอย่างงี้ไหมครับเออ
เออมี J-Rock มันจะมีการแต่งตัวมีแบบ blocking ในการแสดง
เออเอออืมอืมอืม
เน้นไปในการแสดงอะครับ
เออเออ
แล้วเพลงก็จะไม่ได้ยากไม่ได้จัดเข้ากับรูปแพลเนตนะ
อืมอืมอืมจากตรงนั้นมาต่อยอดที่เพลงต่อไปซึ่งมันจะเล่าถึงความเป็น
ครับ
Blackhead
ครับ
กับเพลงความทรงจำ
ความทรงจำเก็บและย้ำเตือนอยู่
ความทรงจำเป็นเพลงแรกต้องบอกว่าเป็นเพลงแรกเลยของพี่ที่เขียนจบดนตรีจบ
อืม อืม
เขียนเนื้อจบ
อืม
เพลงแรกของเราเองใช่ครับ
complete ตอนนั้นนี่จำได้ไหมว่าแรงบันดาลใจหรือว่าอะไรที่มันทำให้เราเขียนจบ
ในการบันทึกในการเขียนเพลง
ครับ
บางทีบางเรื่องไม่ใช่เรื่องของเรา
อืม
มันเป็นเรื่องของบรรยากาศวันนั้นที่เราได้ยินหรือว่าเรามองไปเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย
ครับ เออ
ความรู้สึกนี้แม่ง
ครับอืมอืม
เออน่าบรรยากาศตอนนี้แม่ง
อืม
คล้ายๆกับความรู้สึกแบบนี้อะไรเงี้ยก็จะเขียนเป็นเพลงได้
อืมอืมอืม ครับ จากรอยต่อยูเรเนียมมันมา Blackhead ยังไงครับพี่ปู
คือยูเรเนียมเนี่ย ยู เอส พี สุขุมวิทนั่นคือค่ายของช่องสามเช่นเดิมครับค่ายปิด <laughs> ค่ายปิดไปแล้วเราก็กลับไปอยู่พัทยาอีก
อืม ครับ <laughs> เออ
โดยทีเนี้ย เราก็จะได้รู้จักกับเพื่อนที่ที่อยู่ในร็อกผับ
อืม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 
อ่าฮะก็จะมีพวกเอกเนี่ยกับยุ่นเนี่ยเขาอยู่อีกวงหนึ่งชื่อวง
ครับ
Snow White
อืมอืม
ก็ได้เอาเอกลากเอกเนี่ยไป
อืม
ที่พัทยา
อืมอืม
พอไปถึงที่นู่นมันจะมีห้องอัดอยู่ห้องหนึ่งซึ่งพี่คนนี้เขาเป็นพี่ที่เรียนอยู่ที่อเมริกาแล้วเขามาทำห้องอัด
ครับ ครับ อืม
พร้อมทั้งขายพวกอุปกรณ์ดนตรีขายกีตาร์อะไรพวกนี้ด้วย
อืมอืม
เขาก็เลยแบบว่าเฮ้ยไหนลอง
อืม
มาทำ demo ไหมอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
เขาเข้าไปทำ demo เอกมันก็บอกเอ้ผมมี
อืม
demo ส่วนตัวของผมอยู่นะ
อืมอืมครับ
เอกมีห้าพี่มีห้า
เออ เออ
พอดีเลยเฮ้ยเอกเอ้ยต่างฝ่ายต่างมีเพลงก็มามา
พอดีสิบเพลง
มายำกันแล้วก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้างั้นเราทำเป็นวงเลยดีกว่ากลับมาก็เลยได้เป็นทำเป็นวง
Blackhead
Blackhead
ตอนนี้กี่ปีแล้วนะครับ
และเคสเอาเข้าจริงตอนนี้ประมาณยี่สิบหก
ยี่สิบหก ปี ตอน peak เท่าที่จำได้พี่ peak สุดๆ ถ้าเล่าให้ฟังได้ peak ขนาดไหน
ครับ มันเคยอยู่ในช่วงที่แบบเราเล่นคอนเสิร์ตที่ทองหล่อคือมันจะวนอยู่อย่างนั้นจนเราไม่ได้กลับบ้านจนต้องไปเช่าบ้านเลยอ่ะ
เออ เออเออ
ผมเคยไปเช่าบ้านอยู่ที่ทองหล่อเพื่อที่จะอ๋อไหนเนี่ยก็วนแถวนั้นน่ะ
อ๋อ วนแถวนั้นแหละ คือทุกวันคือมันดังขนาดนั้นเออ
ใช่เอกมัยทองหล่อเพชรบุรีตัดใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับอืม ไม่ได้อวยนะพี่พูดจริงๆไปฟัง Blackhead อ่ะมันจะมีเพลงฮิตอัลบั้มหนึ่งไม่ต่ำกว่าสามเพลงแล้วก็ยุคนึงเนี่ยวงดนตรีที่เล่นกลางคืนเนี่ยยังไงก็ต้องเล่นเพลง
ฮะ
Blackhead แล้วเมื่อกี้ผมถามน้องที่ยังเที่ยวอยู่เขาบอกว่าทุกวันเนี้ยยังไงก็ต้องมีเพลง
อ่า ครับ
Blackhead
ในคืนนึงมันก็ต้องมีใช่
ใช่แบบโหมันมันขนาดนั้นสุดยอดซึ่งตอนนี้ก็ทำอัลบั้มใหม่
นะครับ ก็ทำอยู่ดี
เออเออ
<laughs> เราไม่ได้ไปคาดหวังแล้วว่ามันจะต้องเปรี้ยงป้าง
ครับ ซึ่งบทบาทใหม่ไม่พูดถึงไม่ได้อยากให้ปูเล่าไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Rockstar Cafe หรือเพลงแปลงเนี้ย
ครับ
หมดแล้วหมดสิ้นหนทางจะได้รักมันอีกต่อไป หมดแล้วไม่มีงานแล้วปีนี้
เพลงแปลงนี่แบบโอ้โหอยู่ดีๆก็แชร์เป็นล้าน
คือมันว่างมันว่างจริงๆไอ้เพลงแรกที่ทำเนี่ย
<laughs> ว่าจริงๆชอบคำนี้ เออ
ก็ตามเนื้อเพลงมันว่าง
เออเออ
เพลงมันว่างมัน
แล้วแต่งนานไหมพี่เอางี้ดีกว่าแต่งนานไหมหรือ
ไม่เลยคือมันเมโลดี้มันมีอยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้วเราก็นั่งคุยกันต่อกันต่อเพลงต่อกันไปต่อกันมาแล้วก็เอออย่างนี้เราทำไปทำเป็นเพลงดีกว่า
เออ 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 เออ
เอาปะล่ะเอาปะล่ะเนี่ย
เออเออเออ
ท้ากันไปท้ากันมาเอา
เออ
แล้วก็เลยประกอบร่างมันเป็นเพลงนี่แหละ
เออ
เพียงไม่ได้ออก จากบ้านสักวัน จะไปไหนก็หน่อยปลอดภัย ลั่งแปลงเพลงทั้งวันกลับ
ทีนี้สุดท้ายแล้วครับพี่ปูในฐานะที่พี่ปูแบบอยู่มาทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่
ครับ
heavy grunge จนมาปัจจุบันเพลงแปลงเนี่ย มันตกผลึกอะไรที่น้องๆนักดนตรีหรือว่าวงดนตรีจะเอาไปใช้ได้บ้างครับพี่ปู
ผมตีตัวเองว่าเป็นนักดนตรี
อืม
มากกว่าตีตัวเองเป็นศิลปินเพราะฉะนั้นมันจะทำให้เราอยากทำงานอยู่ตลอดเพราะมันเป็นนักดนตืรีถ้าใครจะบอกว่าโหพี่พี่ไม่หมดภาพนั้นไปแล้วอะไรเนี่ยบอก
อืม อ ม อืม
เปล่าผมก็ไม่มีภาพนั้นอยู่แล้วว่าผมเป็นนักดนตรี
อ
ผมชือบทำงานผมชอบทำดนตรีผมชอบเขียนเพลงผมชอบสร้างงานดนตรีมากกว่าที่ผมจะชอบอยู่บนนั้นให้ใคร
ม อืม อืม อ่าอ่า
อวย
อืมอืม
แต่ในในส่วนของของความดีความชอบที่ทุกคนให้มาเราก็น้อมรับแล้วก็ยินดีและดีใจมากๆครับ
ครับอืมโอเคและนี่ก็คือ
ครับ
Playlist of Life ของพี่ปู Blackhead ครับขอบคุณมากพี่
ครับขอบคุณมากครับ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 